นาที ระทึกใจจะมาถึงแล้ว
ขี่ตามทางกันไปเลยมันเนี่ย
บ่ไปขี่ไปทีละคน
นี่บ่ เอาล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
โอ้
ไปยังไง
ไปบ่ไปแล้วบ่เนี่ย ผมต้องเตรียมต้องใจเลย
บ่จับบ่จับ สายห้ามจับ มันจะ
มือ
มือจะขาด
สิบาทนี่แหล้ว
โอ้
จับแต่นี้ เวลาใกล้ใกล้ฮอดก็ยกขาขึ้น
ไปเลยมั้ย อ๋อ
ว่ามันจะมีฟอร์มแบบนี้เลย
อ๋อ
ขาคุม ได้แล้วบ่ตอน นั่งลง นั่งลงยันขาลง นั่งสุด
ไปแล้ว ผมมาจับมือเดียวได้บ่
ได้
มือหนึ่งถ่ายกล้อง
จับสองมือ
เขาบ่เกี่ยวกับการจับมันบ่ เขาแค่บ่คล้องเจ้าของ
จับแบบไหน
แต่ว่าบ่ให้จับสาย
โอ้
แต่ว่าบ่ปล่อยมือได้แต่อย่าจับสาย มันจะสน
จับสิเห็นบ่
จับ เดี๋ยวมันเขาจะบอก นั่ง
ไปแล้วผมมา
มันสิเห็นบ่
จับ นั่งย้อนขาลง นั่งย้อนลงเลยโอเคหนึ่งสองสาม
ไป โอ้โห อันนี้บ่ต้องจับเล่นบ่เขาจับแค่นี้
บ่จับ ถ่ายบนซ้าย
ฮะ
ถ่ายบนซ้ายจับ
ถ่ายบนซ้าย
บนขวาจะ มันจะมีกิ่งไม้
ไปแล้วค่อยสิไปแล้วบานเนี่ย อ้าวพร้อม
ย้อนขาลง
โอ้โห
มันเสียวตอนจอด
สุดยอดเลย โอ้ย
เอาสิไปต่อรอบเขาครับ
ไปต่ออีก ขึ้นเทิง
แม่นละแม่นละ
ปาทู โอ้โห เฮ้มันเนี่ย จังค่ะ
มันคือไก่แท้
โอ้โหขาสั่นเลยบางอย่างเนี่ย มาแล้ว โอ้โห
เอาบ่เบรกให้เพื่อนว่ะ
เพิ่นเบรกเองเพิ่นเก่งเลย โอ้โห เพิ่นมีถุงมือ ไก่เพิ่นเซียนอยู่แล้ว เย้
สู้
สู้สู้
เออมวนไหวมันบ่ตกใจเลยดอกพวกตกใจบ่
ไปแล้วมันจับคือเก่ามันบ่
จับคือเก่าระวังกล้องเลย
คิวแรกเลย
ไปเลย ไงจักเดียว
ปล่อยมือก็ได้
ฮะ
ปล่อยมือก็ได้
เออจับเจ้าของมันอยู่ล่ะ
ว่าเบิ่งนายเอาเบิ่งนายของอะไรดีแล้วต้องเบิ่งพิวดอกเบิ่งนายของ
เบิ่งอารมณ์มันบ่
เราลมเฮาเออ
เบิ่งอารมณ์
บอกว่าไปจังไปเลย
อ้าจนขาสั่นว่ะ
มันยาวเว้ย
เออบางอย่างนี่บ่ยาวยังขาสั่นแหม
รับตา รับตาอย่างเดียวเนี่ย
สวัสดีทุกคนครับไปแล้วครับ อ้าวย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 าว ชึบโอ้โห โอ้ ขาสั่นเบิด <laughs> บ่เคย โอ้โหต่อไปคิวไผ่เนาะบาดเลยเนาะ โอ้ย สุดยอดเลย โอ้อันนี้เป็นเบรกเพิ่นบ่มันมาถึงมันสิ
โดย
ผมมันสิเฮ็ดให้ความเร็วมันชะลอลง
นั่นนะ เอามาเลย
อ๋อ เสียงมาแล้ว <laughs> มาแล้ว ผมมา โอ้ยสุดยอดเลย ปั๊บ <laughs> โอ้ยขาสั่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
สันสู้สันสู้
สั่นสู่บ่ได้สั่นถอยสั่นสู่ โอ้โหเบิ่งทางเนาะพี่น้องโอ้ย สุดยอดเลยเมือง เพิ่นสปป.ลาว สุดยอด ดูบรรยากาศครับโอ้โห
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
วันนี้เราเป็น หน่วยกล้าตาย โอ้ยบงดูไม่ทำเลย เห็นทำปะ
กระท่อมทำใจ
พี่น้อง โอ้โห
ทำเล็กทำน้อยเยอะแยะเลย
งาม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  ใครมีโอกาสก็มาเด้อสปป.เพิ่น
วังเวียงวังเวียง
วังเวียงวังเวียง
สปมันกว้างไป วังเวียง
วังเวียงมาเลย เที่ยวเบิดมือกับบ่เบิดหมองเที่ยวระวังหัว เออโอ้โห โอ้ยโอ้ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นมา
ถามเกาะได้เกาะแล้วถือ
เกาะเกาะอ่ะให้เพิ่นเกาะให้ เพิ่นเกาะให้ เอา safety belt ไว้ โอ้โห อาย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อีกทางหนึ่งไปแล้
คือสั่นแห้งไปแล้วไกลพน้ำหนาแล้ว
ว
พูดง่ายกองเชียร์อยู่ข้างล่าง
เห็นแต่ตัวน้อย
เห็นแต่ตัวน้อยๆยากูเกิลน้ำทีมอย่างเดียวเลย
ๆที่หลัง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 
พูนกองเชียร์อยู่ข้างล่างพุ่นบานเนี่ย โอ้โห
โอ้มันแล้วเริ่มมันแล้วไปยัง
ไปแล้วไป โอ้โห ไปแล้วยากูเกิล
โอ้โหยิงยืดเลย
ตามด้วยผมมา
เกิดมาขาสั่น มันได้ยิงยืด จ้า
โน่นไงสู้สู้
สู้
สู้สู้ ไป ไปแล้ว เย้ โห หมดแล้ว โอ้โห ไก่เพิ่นมาตีลังกามาเลยบุดาเสี้ยนคักเพิ่น โซ่เลย พันเทพ โอ้ย โอ้
เมียได้ส่งเมียไปซ่องส่งผมเย็นละหัน
บ่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
ตื่นเต้นบ่
โอ้ยเหี่ยวเดี๋ยวบักดากได้บ่บักส่งด้วยมัน
ไม่เป็นแรกเนาะ
บ่เคยเล่นแล้วนี่เทื่อแรก
ได้ในชีวิตเกิดมาเนี่ยที่เรื่องมวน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 
เทื่อแรกในชีวิตเลย โอ้ยมวน
สุดยอดสุดยอดมามาท้าทาย
ว่า ในเฮามาขี้นะไม่มีประกันให้อยู่อ่ะ มีว่ะ
มีประกันอยู่
มีวะ
มีว่ะ ค่าหัวผู้นึงเท่าไหร่
เอาพูดละ300,000นี่แหละ
บอกว่าค่าหัวเพิ่นพูดเท่าไหร่เป็นประกันทาง
ทางห้างคนเหรอทาง
ไกลเพิ่นอ่ะ
ทางบริษัทเหรอ
เออ เออ
เออเขามีให้อยู่แล้ว
ให้อยู่แล้วเนาะ
มันต้องถามเลย เฮ้ยราคาหัวพวกนี้หัวล้านอยู่แล้วพวกนี้นะ
บ่ได้ ถามก่อนขึ้นบ่ บ่ถามก่อนขึ้นเนาะ
เออ
ถามตอนลง
พวกนี้หัวล้านอยู่แล้ว
ถามตอนลงบ่ทันการแล้ว
บ่ทันละ